ไม่มีใครเคยตกน้ำ
ไม่มีใครเคยตกน้ำเราเนี่ยแหละถ้าคันแรกถ้าชนภูเขาน้ำแข็ง <laughs> เรือเหมือนไม่วิ่งเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเสียว สรุปพัง พัง สรุปนะเพื่อนๆเราก็ได้กินข้าวซอยนะแล้วผมก็สั่งแกงฮังเลมากินนะร้านฟ้าห้าม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gamo Diary นะสอนกินเที่ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำคอนเทนต์พาแฟนเดทวันวาเลนไทน์อยู่ที่ไหนพามาดูตามมาเลย ตอนนี้เราอยู่ในสวนเบญแล้วนะวันนี้อากาศดีมากพูดเล่นนะไม่แค่สามสิบสององศาไม่ถึงหรอกประมาณยี่สิบห้านะครับแล้วก็มีลม อันนี้อาจจะเป็นหมอกหมอกไม่ใช่ฝุ่น <laughs> มี พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ไม่ร้อนมากนะกำลังจะเดินไปขี่เรือเป็ดซึ่งอยู่ตรงนู้นสวนเบญมีที่จอดนะครับข้างหลังสวนเบญนะเยอะมากเลยเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเอารถมาจอดก็ได้แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกรถเนี่ยก็สามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงอโศกได้นะฮะแล้วก็เดินมานิดหนึ่งก็ไม่ได้ไกลมาก เพื่อนนี่คือวิวของสวนเบญนะเห็นป่ะเธอจะเห็นว่า แดดกำลังลงที่หัวเราพอดี <laughs> แล้วก็โรแมนติกมากอากาศไม่ร้อนเลยเห็นเหงื่อแห่งความรักว่าเนี่ยกำลังพามาเดินอยู่แล้วข้างหลังก็จะสวยมากๆโรแมนติกสุดๆแล้วเนี่ยเดินมาเร็ว อุปสรรคแรกก่อนจะโรแมนติกเนี่ยคือเรือเป็ดอยู่ที่จะห่างจากที่จอดรถโคตรไกลเลยเพื่อนๆเดินเดินเสร็จเนี่ยแฟนเนี่ยไม่มีแรงจะปั่นอยู่แล้วนะครับตอนนี้ คือทุกคนก็จะต้องจริงๆผมว่าจอดศูนย์สิริกิติ์ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ง่ายกว่านะก็เดินมาแต่มันเสียค่าจอดไงถ้าเราเน้นประหยัดเราก็จอดสวนฟรีเขาใช่ปะ แต่ระยะทางเดินมาปั่นเรือเป็ดนี่หมดพลังงานเขามีเรือเป็ดนะแล้วเขาก็มีไอ้นั่นด้วยเขาเรียกอะไรนะคายักให้พายสองแบบก็แล้วแต่ความโรแมนติกแต่แดดแบบเนี้ยคายักอย่าเพิ่งพายเลยน่าจะพังก่อนนะ เราก็จะมีคนวิ่งออกกำลังกายโรแมนติกมากมีเลนจักรยานเนี่ยนะใครเอาจักรยานมาก็ปั่นได้นะครับโอ้ยร้อนที่สำคัญเรายังไม่เจอขายร้านร้านขายน้ำเลยว่ะ หนึ่งรอบเขาจะให้คนละยี่สิบนาทีนะครับเขามีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะไม่ใส่มันลงไม่ได้เพลงลิขสิทธิ์บานเลยนะครับ ต้องใส่ทุกคนนะลงทะเบียนปั่นหนึ่งลำปั่นได้ยี่สิบนาทีนะ
ใช่
ไม่มีใครเคยจมเขาบอก
ไม่มีใครเคยตกน้ำ
ไม่มีใครเคยตกน้ำ เราเนี่ยแหละถ้าคันแรกถ้าชนภูเขาน้ำแข็ง ไม่มีค่าบริการนะครับ
ฟรีค่ะ
ฟรีเปิดเก้าโมงถึง
ถึงหกโมงเย็นแต่ว่าต้องมาก่อน
หกโมงเย็นนะ แต่ต้องมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรือเต็มคิวแน่นมีทั้งพายมีทั้งคายักแล้วก็มีทั้งเรือเป็ดน้อยน่ารัก ตอนนี้โรแมนติกมากเลยครับ <laughs> เรือเหมือนไม่วิ่งเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเสียวไม่มีความโรแมนติกแล้วทุกคนกลายผู้ประสบภัยแล้วระวังภูเขาน้ำแข็งโรแมนติกไหม ถ้ารักกันจริงๆเนี่ยเขาต้องช่วยกันปั่นนะครับเดี๋ยวช่วยนิดนึงก็ได้เดี๋ยวหาว่าแบบใจร้ายนิดนึงโรแมนติกมาก อย่าให้ดูวิวฝั่งนู้นขอเอียงเอยนิดนึง
เออ
พังพัง เหนื่อย ไม่น่าออกมาไกลเลยดูดิ นี่ mission แรกนะครับการปั่นเรือเป็ดคู่ mission complete ที่ต่อไปเราจะพาไปไหน เราจะพาไปวัดหัวลำโพงนะครับไปทำบุญกันเสริมสร้างบารมีเนาะเพราะเราเป็นแฟนกันแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปขอพระแม่รัศมีละเพราะมีแฟนแล้วไงใช่ปะเราก็ไปทำบุญนะให้แบบสัพเพสัพตายพวกสัมภเวสีไปถูกไหมจะได้เสริมสร้างความรักของคู่เราให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดหัวลำโพงแล้วนะที่วัดหัวลำโพงเราสามารถจอดรถในอาคารก็ได้นะครับหรือเรามาจอดในโรงเรียนก็ได้เนาะค่าจอดชั่วโมงละสิบบาทนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะใครที่ไปเดทจากการปั่นเรือเป็ดเมื่อกี้เสร็จแล้วใช่ปะก็มาทำบุญต่อที่วัดหัวลำโพงเนาะเราก็จะไปบริจาคเอ่อโลงศพกันนะให้กับศพผู้ยากไร้นะครับเราก็เดินไปก่อนนิดนึงนะเพื่อนๆเดี๋ยวเดินตามมาเร็ว ทุกคน ไปบริจาคโลงศพกันก่อนนะครับที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะในวัดหัวลำโพงเดินมาเรื่อยๆเลยเนี่ย เพื่อเราก็จุดธูปไหว้เทพเจ้านะ ที่จุดติดยากมากเลยเราเป็นคนบาปวะ อืม เราไหว้เทพก่อนนะ เรียบร้อยนะก็ทำบุญเสร็จแล้วนะครับที่วัดหัวลำโพงต่อไปก็จะไปหาอะไรอร่อยๆกินแล้วมันจะได้ครบไงแบบว่ามี activity ใช่ป่ะ มี สายมูและสุดท้ายก็คือของอร่อยเพื่อเสริมสร้างความรักของเราให้มันดีขึ้นนะครับในการมาเดทครั้งนี้นะเพราะภารกิจต่อไปไปหาอะไรกินไปที่ไหนน่าจะไปไอคอนสยามนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะตามมาก่อนเลยนะครับเพื่อนๆค่าจอดรถชั่วโมงละสิบบาทนะที่วัดหัวลำโพงนะ เอ่อเมื่อกี้ก็มีโซนที่บริจาคโลงศพนะครับตรงมูลนิธิกตัญญูก็ลองไปดูแล้วกันแล้วก็เขียนใบชงขอใบกำกับภาษีได้ด้วยสำหรับคนที่จะใช้ในการยื่นภาษีนะตอนนี้เราอยู่ที่ไอคอนสยามแล้วนะครับกำลังจะเดินไปหาอะไรกินนะวันนี้เราจอดรถฝั่งตรงข้ามไอคอนสยามนะที่เรียกว่า ไอ ซี เอส นะเพื่อนๆก็ยังมีโปรโมชั่นจอดฟรีอยู่จอดฝั่งไอคอนหายากมากเนื่องจากวันนี้มีงานนะรถก็จะแน่นๆหน่อยนะตอนตอนนี้อยู่หน้าไอคอนเรียบร้อยแล้วไปดูกันว่าจะกินอะไรนะครับ ไอคอนสยามนะวันนี้ <laughs> ไม่มีคนไทยเลยจีนกับฝรั่งล้วนๆนะแต่ก็ดีไงประเทศจะได้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ใส่กางเกงช้างทุกคนเลย จริงๆถ้าเราใส่กางเกงช้างมาเราก็จะเนียนกับเขาไปเลยนะเนี่ย ข้าวซอยเนื้อกินนี่แล้วก็เอาแกงฮังเลทานนี่ครับสรุปนะเพื่อนๆเราก็ได้กินข้าวซอยนะ แล้วผมก็สั่งแกงฮังเลมากินนะร้านฟ้าห้ามเป็นการเดทที่จบแล้ววันนี้เราชิมแกงฮังเลฟ้าห้ามก่อนนะ อืม ไม่ด่วนรสชาติดีมากนี่นะสีแกงฮังเลเขา อืม ชิมไหมอร่อย แกงฮังเลเขาเหมือนใส่อะไรเปรี้ยวๆอ่ะ เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะมันส้มมะขามป่ะเปรี้ยวๆหอมรสชาติดีมาก อืมไม่ได้มะขามกระเทียมโทน ชอบกินมากเลยไปเชียงใหม่กินทุกวันกินร้านนี้นะมันจะมีสองร้านดังๆในเชียงใหม่นะเพื่อนๆลำดวนกับฟ้าห้าม ลำดวนเสมอใจฟ้าลำดวนกับเสมอใจอยู่ที่ฟ้าห้ามเหมือนกันฟ้าห้ามนี่เป็นเหมือนชื่อเมืองเขา เราก็ซื้อกลับบ้านมาด้วยนะครับเพื่อนๆสองถุงอร่อยมากนะข้าวซอยเนื้อเนี่ย ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ก็เลยจะหาอะไรกินเพิ่ม อีกนิดหนึ่งได้อีกนิดหนึ่งนะจะได้แบบให้มันอิ่มหน่อยนะครับเพื่อนๆ ทุเรียนไม่เอา มีเนื้อจระเข้ขายด้วย มันเหมือนไก่ปะรสชาติ โอเค ไม้ละหนึ่งร้อยบาท มีเนื้อกระต่ายด้วยโอ้มีทุกเนื้อเลยนี่หว่าตั้งแต่กวางนกกระจอกเทศจระเข้แกะเกอะมีหมดเนื้อจระเข้นะครับ เป็นการเดทที่โหดร้ายมากแล้วกินจระเข้นี่ขนาดมันเป็นผู้ล่าอันดับหนึ่งนะคุณยังกล้ากินมันอีก จบแล้วนะครับเพื่อนๆกับการรีวิวทริปหนึ่งวันในการออกเดทในกทมนะเพราะฉะนั้นใครอยากจะใช้โมเดลนี้ในการวาเลนไทน์ก็ทำได้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกับกาโม่ใหม่ในคลิปหน้า Gamo Diary ฮะสอนกินเที่ยวบ๊ายบาย